สวัสดีค่ะหมอแจนนะคะแพทย์แผนจีนกิจชมบลชัยสนิทค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตำรับยาที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นที่นิยมใช้ในประเทศไทยเลยนะคะก็คือตำรับยาลิ่วเว่ยตี้หวงหวานนั่นเองนะสรรพคุณของเขาเนี่ยหลักๆแล้วนะคะก็จะมีหน้าที่ในการบำรุงอินของไตนะคะแล้วก็ช่วยรักษาอาการต่างๆที่เกิดจากอินของไตพร่องในตามแพทย์แผนจีนเนาะนะคะก็อย่างเช่นอะไรบ้างมีก็คือปวดเอวเมื่อยล้าบริเวณเข่าอะไรอย่างเงี้ยหูอื้อหูหนวกปวดหรือเวียนศีรษะนะคะหน้ามืดตาลายอะไรแบบนี้รวมถึงอวัยวะไตในตามแพทย์แผนจีนเนี่ยค่ะเป็นอวัยวะที่เหมือนเป็นต้นกำเนิดของตัวเราเลยเนาะดังนั้นก็สามารถที่จะช่วยบำบัดอาการพวกการหลั่งน้ำอสุจิเร็วได้ด้วยนะคะหรืออาการที่เกิดจากอินมันพร่องจนเกิดภาวะร้อนพร่องเนาะอินในตามแพทย์แผนจีนเนี่ยก็จะเป็นความเย็นนะคะอาการเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นอะไรบ้าง มีไข้นะคะในช่วงบ่ายหรือกลางคืนมีเหงื่อออกฝ่ามือฝ่าเท้าร้อนคอแห้งปากแห้งกระหายน้ำนะคะลิ้นค่อนข้างที่จะแดงฝ้าค่อนข้างจะน้อยลักษณะการเต้นของชีพจรเนี่ยค่อนข้างถี่และเร็วส่วนในทางแพทย์แผนปัจจุบันเนาะตำรับยาลิ่วเว่ยตี้หวงหวานเนี่ยก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยง่ายหรือช่วยรักษาอาการพวกไตเรื้อรังหรือเบาหวานได้นะคะสำหรับใครที่มีอาการเบื้องต้นเหล่านี้ก็อย่าไปกินเองนะคะก็สามารถปรึกษาแพทย์แผนจีนที่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายได้ทุกคลินิกนะคะ